หาสิ่งที่ไม่เข้าพวก วันนี้มาลองเล่นเกมกันดีกว่าครับ รู้สึกว่า 90% ของคนไม่สามารถหาได้หมดครบทุกอัน อันนี้ มันยากเหมือนกันนะครับ อ๋อ ยังหาไม่เจอเลยครับ อ๋อ อันนี้ค่อนข้างง่าย ผมเห็นแล้วครับ เป็นแมวที่ไม่มีหน้า นี้อูฐหรือเปล่าครับ โอ้ หาไม่เจอเลยครับ อ๋อ หันหน้าไปอีกด้าน เห็นแล้วครับ เด็กได้ลูกบอล เป็นฟุตบอลไม่เหมือนลูกบาส วัวเหรอครับ อ๋อ ไม่มีลายจุด โอ้ เพื่อนๆทำเป็นยังไงกันบ้างครับ?